จะมาลองซีมเนาะ มันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนแนวเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าส่วนหลายเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้อยากลองไปใส่เนาะพี่น้องเนาะใส่หนูเนาะพี่น้องเนาะกับดักหนูเนาะ เฮาจะใส่เหยื่อเนาะนี่เนาะ ปูนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ ลองมาดักหนูเบิ่งเนาะ จากที่ว่าเฮาส่วนหลายเฮาเฮ็ดคลิปเกษตรหลายเนาะแต่ว่ามื้อนี้คิดมื้อแบบว่า อยากกินปิ้งหนูให้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยสิไปหาเนาะ กับดักมีอยู่ประมาณนี้เนาะเฮาจะใส่เหยื่อตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะกับปูเนาะ ปูเนาะนี่เนาะจะใส่เหยื่ออยู่ เฮาจะใส่อยู่ประมาณหนึ่งด่างสองด่างสามด่างสี่ด่าง ห้าหกเจ็ดด่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะไปใส่กันเลย เฮามาฮอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะพามาใส่เนาะหมายที่ว่าเราเลือก ตัวไก่เติบเนาะจากอันนั้นเนาะมันจะเป็นแบบว่าหมายกอไผ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ อยากมืดนี่แหล้วเนาะด่างแรกเราใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกอไผ่เนาะพี่น้องเนาะ เราใส่แล้วด่างแรกเนาะ นี่อีกหกด่างเนาะพี่น้องเนาะนี่เราจะไปใส่ต่อเลยเนาะ นี่เนาะ หมายเฮาก็จะเป็นกอไผ่กอนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ โอ้ สุดยอด นี่บ่พี่น้อง มันจะอยู่ในกอไผ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ก่อนเนาะ เนาะด่างนี้จื้อจื้อได้บ่พี่น้อง หมื่นเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะมันมีขวอยู่เนาะเราจะเอากระปูใส่เนาะนี่เนาะ ใส่เนาะมันอยากมืดเลยเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ด่างต่อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ก็ตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะเราจะพาไปยามที่ว่ากับดักเราใส่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ เราไปกันเลยเนาะ เมื่อวานนี่อั่น เราใส่ได้สองดากเนาะเพราะเราถ่ายมันมืด เนาะพี่น้อง แต่ว่าเราจะถ่ายให้เบิ่งตอนยามเลยเนาะ เรามาถ่ายรุ่นนำกันเนาะ นี่เนาะฮะพี่น้องเรามาถ่ายรุ่นนำกันเลย ทางหน้าเนาะด่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ อยู่นี่ด่างหนึ่งเนาะ ถ้ารุ่นเลยว่าจะถึกหรือบ่ถึก แรกบ่ถึกเนาะพี่น้องเนาะ มันเอาเหยื่อไปกินเนาะแต่บ่ลั่นเนาะพี่น้องเนาะเรามาเบิ่งด่างที่สองเลยเนาะ อันที่สองเลยเนาะบัดนี้ เอาใส่ ที่ว่าเราว่าว่าหมื่นเปอร์เซ็นต์แหละถึกเนาะพี่น้องเนาะ ถึกหรือบ่ถึก ขวยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ เห็นในกอไผ่ฮูเนาะพี่น้องเนาะ ดังนี้ก่อนเนาะ มันใกล้กันให้เบิ่งเลย ไปติดกันนั่นแหละ อีกเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ ยังไง เนาะแต่บ่ถึกเนาะพี่น้องเนาะ เราจะพาไปรุ่นด่างที่ ห้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถึกเนาะพี่น้อง มารุ่นด่างที่ห้าเลยเนาะเราใส่ไว้ แถวนั้นเนาะ รุ่นไปนำกันเลย จะมีโตให้บ่ กินแห้วอยู่บ่มื้อนี้ บ่ รุ่น บ่มีหนูบ่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ หมายนี่มีหนูเนาะ หวานเนาะพี่น้องเนาะมันหนาวบ่อากาศลมมันออก เบิ่งมุมด่างที่หกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะมุมเนาะ ด่างนี่ ถ้าบ่ถึกด่างนี่อาจจะเป็นน้ำลมเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ เนาะ ใส่ นี่ เนาะเนาะ นี่เนาะ มันจังถึกเนาะ เนาะถึกดังที่หกเนาะ ดังที่เจ็ดดังสุดท้ายจะเป็นอะไรเนาะนี่นี่เนาะ ได้ได้ได้ มานอยู่มานอยู่มื้อนี้ มาถึก ดัง ที่หกที่เจ็ดเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ถึกดังที่หกที่เจ็ด หมายใช่เนาะ ตัวหมายนั่นนะที่ว่าเฮาว่าหมื่นเปอร์เซ็นต์นะบ่ถึกเนาะพี่น้องโป้ มีหกขวยเนาะพี่น้องเนาะตัวนั้นเนาะ นี่เนาะ หกที่เจ็ดเนาะก็ถือว่ามานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เกือบบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ด่างที่หนึ่งด่างที่สองที่สามเนาะก็บ่ถึกเนาะ ที่สี่ก็บ่ถึก ที่ห้าก็บ่ถึกเนาะพี่น้องเนาะ จะมาถึกอยู่ด่างที่หกที่เจ็ดด่างสุดท้ายเนาะ พี่น้อง ยามตัวที่หนึ่งนึกว่าสิกินแห้วเลยเนาะก็ถือว่ามานอยู่เนาะเฮาไปลกขนเลยพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ หนูที่เราได้มาเมื่อเช้านี่สองตัวเนาะอืม เฮาเอามาปิ้งเนาะ เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ดังไฟให้งัวเนาะดังไฟ เนาะมื้อเช้านี้เนาะ หมายที่ว่าเฮาคิดว่ามันสิถูกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะมาถูกด่างที่ว่าเฮาใส่แบบมันมืดเลยเนาะ นี่เนาะ หนูเนาะ บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะตอนเช้า ไก่เนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องหนูที่เราหามาเนาะ เอาปิ้งอยากใหม่เนาะพี่น้องเนาะไฟใหม่ลืมเบิ่งเนาะนี่เนาะ นี่เนาะ จะมาลองสีมันเนาะ มันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ โอ้ยังฮ้อนอยู่ เนาะ นี่เนาะน้ำมันมันเนาะ หนูกำลังสิมันเนาะพี่น้อง โดนๆเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ปีหนึ่งอาจจะใส่อยู่ประมาณสี่ห้าเทื่อหรือสองสามเทื่อแล้วแต่ว่า เฮาคิดยากเนาะพี่น้องเนาะ คนใดที่บ่กินหนูก็อย่าดราม่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเราอยู่แถว แถวบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ เราอะกินหนูมาแต่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสัตว์ป่าเนาะ เป็นหนู เป็นบ่าง เป็นพานเนาะพี่น้องเนาะ กินเบิดเนาะ สัตว์ป่าประเภทสัตว์ป่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ คนใดบ่กินหนูหรือว่า หรือว่าแบบว่าฮ้องว่าจั่งใดว่าบ่กินหั้นแหละเนาะก็อย่าดราม่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะคนเราก็มักบ่คือกันเนาะ กินก็บ่คือกัน คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็จะจบไปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจเด้อพี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันเนาะพี่น้อง